ก็อยู่กับหลวงพ่อเจี๊ยบมาวันนี้ครับนะกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
ขอเจริญ พร ขอจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการ Kampeenews หรือว่าของบก.อนุชาทรงศิริ ญาติโยมที่ฟังหรือว่าชมอยู่ทางบ้าน หรือว่ากำลังชมอยู่ในตอนนี้อาตมาภาพพระครูวิจิตรสรคุณหลวงพ่อเจี๊ยบ เจ้าอาวาสวัดประชาโฆสิตาราม วันนี้ก็ได้มาพูดมากล่าวมาเล่าให้กันฟังวันนี้มีมีอะไรมั่งอาจารย์เนี่ย
มามีหลายเรื่องราวที่แฟนรายการอยากจะ รู้นะมามีเรื่องที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณอะไรต่างๆนะครับ
อ๋อจิตวิญญาณ
นะแล้วก็เรื่องราวของนะการที่เป็นข่าวดังไปเมื่อเร็วๆนี้
ครับ
นะก็ไป นะเขาเอ่อให้หลวงพ่อทำใช่ไหมฮะ
ฮะ
ใบไม้
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขา มีความทุกข์มาหาเรา
อ๋อ
อาตมาภาพไม่ได้มีฌานมีญาณสมาบัติอะไรที่ นาดลบันดาลให้สรรพชีวิต จะเป็นไปตามที่เราลิขิต
อ๋อ
แต่ที่ว่าศพที่ตกน้ำนั่นน่ะคือเขาหากันแล้วสี่วัน
หาสี่วัน
หาสี่วันหาไม่เจอเรียกว่าเอาเรือด่วนเรือเร็ว ไม่ว่ามูลนิธิสัพพราเชนหรือว่าจะเป็นหน่วยกู้ภัยต่างๆค้นหากันตามลำคลองริมแม่น้ำ ใกล้ไกลเข้าหมดทุกซอกทุกซอย แต่ว่าทำไมไม่เจอ
อืม
เขาก็กลัวว่ามันนานวันไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวศพเนี่ยมันจะอิ่มตัวแล้วมันจะตกไปก้นน้ำ
อืม
แล้วก็จะเป็นเหยื่อของเต่าปลาอ่าอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ศพก็จะหาไม่เจอกัดกินไปตัวเงินตัวทองอะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็ทำยังไงก็แม่ก็เป็นทุกข์เป็นร้อนศพก็หาไม่เจอแล้วคนที่ไปตกกุ้งด้วยกันก็เห็นว่าน้ำดูดลงไป
อืม
อาตมาภาพก็สงสารโยมไม่รู้จะพูดยังไงเพราะอาตมาภาพบอกออกตัวไว้ตรงนี้เลยว่าโยมอย่าดราม่า
อืม
และก็อย่ามองเป็นเรื่องงมงายแล้วก็อย่ามองเป็นเรื่องไร้สาระ
ครับ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันมีที่มาที่ไป อาตมาจึงบอกว่าใช้คำว่าศิษย์มีครู
อืม
คำว่าศิษย์มีครูเนี่ยเราก็บอกบอกเล่าเก้าสิบให้แก่ ครูบาอาจารย์ นะฮะศพเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันลอยไปติดอยู่ใต้โป๊ะ
เดี๋ยวนะหลวงพ่อก่อนที่เขาจะ เป็นศพเนี่ยเขามีอาชีพอะไรทำอะไรแล้วเป็นเป็นคนอายุเท่าไหร่ฮะ
ตกกุ้ง ตกกุ้ง อายุประมาณน่าจะ สี่สิบกว่า
เป็นผู้ชาย
สี่สี่สิบเท่าไหร่สี่สิบสามหรือสี่สิบห้าเนี่ย
ผู้ชายใช่ไหมฮะ
ผู้ชาย
อ๋อ
ทีนี้ตกไปแล้วตกลงน้ำเนี่ยคือเขา
เขาเป็นเขามีอาชีพนี้เหรอฮะ
ตกกุ้ง
อ๋อ
กลางคืน
ครับ
และทีนี้มันไป คล้ายๆว่ามันไปดันไปดันอะไรคล้ายๆมันมีอะไรกั้นอยู่แต่มันพังลงน้ำไปก็เลยหัวทิ่ม
อ๋อ
พอหัวทิ่มไปตรงนั้นมันเป็นตาน้ำน้ำวนมาน้ำมันจะดูด
ครับ
มันจะดูดลงไป
ครับ
แล้วก็ไม่ว่าคนที่เก่งหรือว่ายว่ายน้ำเป็นก็ตายหมด
อืม
เพราะน้ำวน
น้ำวน
มันดูดลงไปใต้น้ำ
อ๋อ
ดูดลงไปใต้น้ำมันก็พัด ด้วยความแรงของน้ำเนี่ยมันทำให้คนขาดอากาศออกซิเจนได้
อืม
ทะลึ่งน้ำขึ้นมาไม่ทัน
ครับ
ก็เลยทำให้เป็นเหตุที่เสียชีวิต
อืม
ศพปกติตามปกติแล้วเนี่ยเอาจริงๆถ้าตกจริงๆเนี่ยสองวันมันก็ขึ้นแล้ว
ครับ
หรือว่าเต็มที่ให้อืดยังไงแล้วแต่สามวันมันก็ขึ้น
อืม
ถึงน้ำมันดันน้ำมันจะยังไงแล้วมันก็ขึ้นเป็นปกติของมันอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ในทีนี้ว่ามันขึ้นผิดที่
อ๋อ
ขึ้นผิดลักษณะ
อ๋อ
มันก็ไปขึ้นอยู่ใต้เท้งใต้โป๊ะ
อ๋อ อ๋อฮะ
โดยที่คนเรามองตาเปล่าไม่เห็น
อ่าฮะ
ทีนี้มันไปติดอยู่ใต้เท้ง
ครับ
ด้วยแรงน้ำมันติดอยู่ใต้เท้งมันก็ไม่เห็นใครวิ่งให้ร้อยลำก็มองไม่เห็น
อืม ครับ
อาตมาภาพก็ไม่รู้จะทำยังไงเมื่อโยมมีปัญหา อย่างน้อยๆโยมมาแล้วโยมได้ความสบายใจ โยมมาหาฉันไม่ว่าฉันเป็นพระมันไม่ใช่กิจของสงฆ์เลย
ครับ
ที่จะมาต้องถือกระดานชนวนตรวจดวงให้ชาวบ้าน
อืม
แต่ทีนี้ว่าโยมเขามีมีความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจ
ครับ
เขาหวังว่าจะพึ่งพระพระเนี่ยเป็นที่พึ่งที่สุดท้ายของมันแล้วคือวัด
ครับ
ถ้าพระพึ่งไม่ได้ก็ไม่รู้จะพึ่งใครอีกแล้วใครๆก็มาวัดใครๆก็มาวัด
ครับ
นึกว่าพระเป็นร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนานกกาเข้าอาศัย
อืม
ทางนี้และทางนั้นก็มาปรึกษาก็บอกเอาอย่างนี้ โยมโยมเอาวันเดือนปีเกิด อาตมาภาพก็ให้ลูกศิษย์ไปเด็ดใบเต่าร้าง
มันมันเป็นยังไงฮะไม่ใบเต่าล้าง
ใบเต่าร้างเนี่ยเป็นใบที่เรียกว่าเป็นใบไม้โบราณ
อืม
เป็นใบไม้โบราณที่อาตมาภาพได้เรียนมานี่คือใบเต่าร้างอันนี้ใช้ทำน้ำมนต์ล้างอาถรรพ์
สรร สรรพคุณ
อาสรรพคุณแล้วแต่ เราจะอธิษฐาน
อืม
เดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหาเล็กไปเด็ดใบเต่าร้างมาให้สวยๆมาให้ใบหนึ่งใบใหญ่ๆเอามาแถวหนึ่งก็ได้
อ่า
ก็มาลงตำรับตำราวิชา
ครับ
ตำรับตำราวิชาตรงนี้เป็นวิชาของหลวงพ่ออุดม
อืม
วัดประทุมคณาวาส
ครับ
เป็นวิชาของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี
ครับ
นะที่แก้อาถรรพ์มนต์ดำแต่วิชาจะแตกต่างกันไป
อืม อืม
ถ้าบางสิ่งบางอย่างวิชาเนี้ยจะต้องใช้ใบจากด้วย
อ๋อ
ใบเต่าร้าง
อืม
คือล้างอาถรรพ์
ครับ
นะ โดยเฉพาะใบเต่าร้างเนี่ยในตำรับตำราพระคัมภีร์พระเวทของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเนี่ยมี
ฮะ
หลวงพ่ออุดมวัดปทุมคณาวาสเนี่ยมี
ครับ
ซึ่งอาตมาภาพเนี่ยได้ศึกษาเล่าเรียนมาจากหลวงพ่ออุดม
อืม
เจ้าอาวาสวัดปทุมลุ่มน้ำแม่กลองเป็นเกจิพระคณาจารย์องค์หนึ่ง
ครับ
และก็อาตมาภาพก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี
ครับ
ได้เปิดตำราใบเต่าร้างเนี่ยดู
อือฮึ
แต่บางคนก็เรียกใบตาราง ใบตาราง
ทำไมเป็นใบตารางฮะ
คือแล้วแต่ภูมิลำเนาเขาจะเรียกกันไปแตกแตกต่างกัน
อ๋อ
เรียกใบตารางก็มีเรียกใบเต่าร้างก็มีแต่ที่โบราณโบราณเนี่ยเขาเรียกใบเต่าร้าง
ครับ
อาตมาก็ลงคาถา ลงคาถาธาตุทั้งสี่แล้วก็คาถาหัวใจหลวงพ่อบรรแหลม
ครับ
หลวงพ่อบรรแหลมนี่ลอยน้ำมา
อืม
<coughs> อาตมาภาพก็ลงอาคาถาหัวใจหลวงพ่อบรรแหลม แล้วก็หัวใจองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณจวันโนจมหาราโพเทวสุวรรณ
ครับ
ก็ตั้งสัตยาธิฐานบอกครูบาอาจารย์ก็ขอว่า ให้ ศพที่เขาหาไม่เจอเนี่ยขอให้เขาเจอ
อืม
ขอให้เปิด
ครับ
ขอให้เปิดขอให้เห็นนี่คือใบเต่าร้าง
อ๋อ
นี่คือใบเต่าร้างเนี่ยใบเต่าร้างเป็นอย่างนี้
อันนี้กี่ใบฮะเนี่ย
เอ่อมันมันมีด้วยกันทั้งหมดสี่ใบ
สี่ใบอ๋อ
แล้วแต่กิ่งก้านมันจะยาวแค่ไหน
ครับ
อันนี้เป็นไม้โบราณเป็นใบไม้โบราณที่คนธรรมดาไม่รู้จัก
ครับ
จะขึ้นอยู่ในป่าในสวน
อ๋อ
นาที่พื้นชื้น
ฮะ ครับ
และใบเต่าร้างเนี่ยมันทำน้ำมนต์
อืม
เอามาทำน้ำมนต์เอามาล้างอาถรรพ์แก้อาถรรพ์มนต์ดำต่างๆอาตมาภาพก็จุดธูปจุดเทียนบอกครูบาอาจารย์
ครับ ครับ
ถ้าไม่เหลือแรงกรรมวิบากกรรมอกุศลกรรมของดวงวิญญาณเนี่ยขอให้พ้นจากทุกข์ตรงนั้น
ครับ
ขอให้เจ้าที่เจ้าทางผีปู่ผีย่าผีตาผียายผีพายผีโพผีปงผีป่าผีเจ้าท่าเจ้าคลองเจ้าหนองเจ้าบึง บอกให้เปิด ให้พบให้เห็น
ครับ
ปรากฏผลอาตมาให้ไปประมาณสิบห้านาทีเขาก็ไปทำตามที่อาตมาภาพไปไหว้
ครับ
ไปไหว้ในที่ตรงที่เด็กตกน้ำ
ครับ
นะแล้วก็เอาใบไม้เนี่ยฝักฝักที่น้ำเก้าครั้ง
อืม
นะอาตมาก็บอกกับเขาเขาลงไปจากกุฏิตรงเนี้ย
อืม
อาตมาก็พูดไปส่งเดชนะไม่ได้มีฌานมีญาณอะไรก็บอกว่าขอให้เจอสักวันนี้แหละ
ครับ
หลังจากที่ไปทำแล้วประมาณสิบห้านาที
อืม
มูลนิธิสัพพราเชน เขาก็แจ้งมาว่าพบศพแล้วแต่ว่ายังออกไม่ได้
อืม อืม
อยู่ใต้เท้ง
อ๋อ
อยู่ใต้เท้ง
ครับ
เพราะมีกลิ่นวนเวียนละกลิ่นมันเปิดละ
อืม
ส่งกลิ่นเหม็นละก็เลยลงดำไปดูเอาเครื่องบาดาลน้ำลงไปดูเจอจริงๆนะเขาก็บอกว่าเจอศพแล้ว
อืม ครับ
คนที่เป็นแม่ก็ยกมือทุ่มหัวขอบคุณขอบใจอาจารย์เจี๊ยบหลวงพ่อเจี๊ยบมาก
อืม
นะที่ชี้ทางออกบอกทางสว่าง
ครับ
อาตมาก็ไม่ได้คิดอะไรมันจะเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่า
อืม
นะคิดไปอย่างนั้นนะไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งมีวิชาอะไร
ครับ อืม
เข้มขลังอะไรศักดิ์สิทธิ์อะไรแล้วแต่ทำไปตาม
ครับ
ที่ตำรับตำราที่เรียนรู้
อืม
นะ อาตมาอาศัยว่าเป็นศิษย์มีครู
อ๋อ
นะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องบอกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำอะไรแล้วจะสำเร็จหน้าที่การงาน
ไม่เขาว่ากันว่าหลวงพ่อสื่อวิญญาณได้ด้วยประมาณอย่างนั้นหรือเปล่าฮะเพราะว่า
ก็ตรง ตรงนี้ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะอาจารย์นะ
ครับ
ตั้งแต่ไปนั่งกรรมฐานมาเนี่ยมันมีแต่เรื่องผีๆทั้งนั้นเลย
นั่นน่ะสิเพราะว่าเพราะว่าหลวงพ่อก็ไปอยู่ไปอยู่ป่าช้า
อยู่กับศพเมื่อวานก็ไปนั่งเมื่อวานก็ไปนั่งคนเดียวหลังจากผูกดวงเสร็จสี่โมงเย็น
อยู่กับศพ เออ เออ อ๋อ
ไม่รู้จะไปไหนคิดถึงเคยกินเคยนอนอยู่ในตรงสุสานตรงนั้นน่ะ
ครับ ครับ
อีกหลุมใหญ่เนี่ยที่สุสานมูลนิธิสว่างเบญจธรรมมูลนิธิปากท่อเนี่ยราชบุรีเนี่ย
ครับ
สองหมื่นประสบ
อืม
และซ้ายมืออีกสามร้อยเจ็ดสิบศพที่ยังไม่ได้เผา
โอ้
บางคนตายพัดตายภาคตายจากพ่อแม่ตายจากลูกจากเต้าบางคนไปสร้างวีรกรรมไว้ในถิ่นฐานบ้านเกิด
อืม
เมืองนอนตำรวจไล่ล่าไม่สามารถอยู่ในพื้นที่ได้ก็เป็นคน พัดเซพเนจรเป็นคนพัดถิ่น
อืม
พัดถิ่นที่นอนหมอนมิน
อืม
ออกจากบ้านมาเป็นแรมปีสิบปียี่สิบปีไม่ได้กลับไปบ้านเลย
ครับ
บางคนก็มาตายโดยการที่เจ็บป่วยตาย
อืม
บางคนตกน้ำตายถูกรถชนตายไฟดูดตายผูกคอตาย
ครับ
เมื่อศพอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วประมาณสองวันสองคืนแล้วเขาก็ต้องดันให้มูลนิธิ
อืม
เมื่อไม่มีญาติมารับศพเขาก็จะไปเก็บไว้ที่โกดังเก็บสุสาน
ครับ
แต่ถ้าใครมารับศพเอาไปบำเพ็ญกุศลเขาก็จะเปิดให้ให้เอาศพไป
อืม ครับ
มีหลักฐานมา
อืม
ทีนี้อาตมาภาพนึกถึงตรงนี้คนเราเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
ครับ
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคนเรานั้นจะต้องเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา
อืม
ทุกวันนี้อาตมาภาพไม่ยินดีไม่ยินร้ายอะไรทั้งนั้นเงินทองได้มาก็ไม่รู้จะไปไหน มีแต่ยังเหลือที่ต้องเลี้ยงแม่ที่เดินไม่ได้ แม่อาตมาภาพต้องนั่งวีแชร์ไปบวชไปสวดไปเทศได้เงินทองมาก็เก็บไว้ให้แม่ไว้ค่าอยู่ค่ายา
อืม
บางครั้งอาตมาภาพก็คิดไปคิดมา เราจะโรคโมโทสันไปไหน คนเราถึงเวลากินก็หามาทั้งชีวิตจะหมื่นจะแสนจะล้านตายไปก็เอาไปไม่ได้เลยแม้แต่เล็กน้อยบาทเดียวสลึงเดียวไปไม่ได้
อืม
อาตมาเห็นทุกขเวทนาตรงนี้เกิดจึงไปนอนที่หลุมฝังศพ
ครับ
ในที่ปีกวิเวกเงียบเงียบสงัด
อืม
บางทีอาตมาภาพก็เสี่ยงสักอธิษฐานนะหยิบป่วยให้หน่อยสินะเป็นเรื่องแปลกเวลาจะถามป่วยต้องให้คน นะป่วยเนี่ยอาตมาก็จะสื่อ
อืม
เมื่อวานนี้ก็แปลกไปนั่งนั่งมันก็เหมือนนะเหมือนคล้ายๆจะมีอะไรเข้ามาใกล้ๆแต่อาตมาภาพก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็นั่งอธิษฐานแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา
อืม
ไอ้การที่ว่าสื่อวิญญาณได้เนี่ยอาตมาไม่มีจิตมีสมาธิหรือว่ามีฌานญาณสมาบัติอะไรที่จะสื่อได้แต่ถามถามในอากาศถามลมถามแรงอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
แต่บางสิ่งบางอย่างที่อาตมาเคยไปหลับไปนอนมาเนี่ย มันมีสิ่งแปลกๆขึ้นพลังงานวิญญาณเหมือนมากระทบหรือว่ามาอยู่ใกล้ๆห่างๆพระทุกองค์สงฆ์ทุกรูปไปเนี่ยเด็กวัดไปเนี่ยสัมผัสได้เลย
อืม อืม
บางครั้งกลางค่ำคืนเมียนมองไม่ได้ยินเสียงเหมือนคนเดิน
ครับ
คนเดินไปเดินมาเหมือนคนทำงานแต่ไม่มีตัวไม่มีตน
อืม
แต่พอเราบอกว่าให้หยิบหวายเฮ้ยหยิบหวายให้ทีสิ หวายอันเนี้ย อาตมาภาพจะนอน
อืม
พอเที่ยงคืนแล้วยังไม่ทำอะไรเนี่ยหยิบเนี่ยอาตมาหวายเนี่ยขวดนะ ทุกคนเวลาไปปลุกเสกพุทธาภิเษกอาตมาต้องเอามาเอาหวายอันเนี้ยคู่ใจเนี่ยไปด้วย
ครับ
นี่คือหวายโลดทนงขององค์ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
อาตมาได้เสกได้ถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณไว้เป็นหวายกำราบเป็นหวายที่
อืม ครับ
ปราบสิ่งอัปมงคลหรือวิญญาณชั่วร้าย
ครับ
ต่างๆพอบอกหยิบหวายที่เสียงนั้นหายเลย
อืม อืม
บางทีอาตมาถามเขาว่ารักไหม
ครับ
รักหลวงพ่อไหมเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยมานอนกลางดินกินกลางป่าช้าเนี่ยหลวงพ่อไม่รังเกียจเธอแล้วกินก็เหม็นสาบเหม็นสางเหม็นเน่า
อืม
แต่ถ้าเธอรักหลวงพ่อขอให้เซ้งป่วยคืออย่างนี้ความอันไงอัน
ครับ
คือความอันไงอันคือเขาเอาเขารับรู้ใช่
อืมอืม
เล่นด้วยแต่ถ้าเกิดเขาไม่เล่นด้วยคือเขาหัวเราะ
ครับ อืม
อย่างนี้
อืม
นะ
ครับ
แต่ถ้าไม่สำเร็จอธิษฐานบอกเขาเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ปั้มทั้งสองอันหงายทั้งสองอันนี่คือสื่อวิญญาณ
อืม อืม
อาตมาบอกเขาบางทีเนี่ย ว่าเขาเนี่ยอย่างเช่นไปผูกกดอยู่เนี่ย เฮ้ยไอ้พวกแกเนี่ยมันมีอะไรไหมว่าต้นไม้สองต้นเนี่ยไอ้กูมองดูเนี่ยมันแปลงๆนะมึงมีอะไรสิงอยู่ไหมมึงบอกสิ ถ้ามีขอให้เซ้งป่วยสามครั้ง ถ้าไม่มีขอให้คว่ำทั้งสองอันหงายทั้งสองอัน ปรากฏโยนสามครั้งคว่ำอันหงายอันเขาบอกแล้วว่ามี
อืม
มีเอาถามว่าไอ้พวกเธอเนี่ยมันพูดมันเป็นผีหรือเทวดาวะ
อืม
อ่ะเขาก็บอกว่าผีเอาผีเอาเองก็อยู่ส่วนเองข้าก็จะนอนแล้ว
ครับ
จะอธิษฐานผูกกดแล้ว
ครับ
จนเวลาผ่านไปประมาณเป็นอาทิตย์อาตมานอนอยู่นั่นเป็นแรมปี พอสี่โมงอาตมาหกโมงเย็นไปแล้วสี่ตีสี่ครึ่งคนขับรถไปรับมา
อืม
มาบริหารจัดการวัด
ครับ
จะมีเสียงคนเดิน
อืม
ลูกศิษย์สัมผัสได้
อืม
อ่าอย่างเงี้ยสัมผัสได้
ครับ
ก็บางทีก็ถามว่าเฮ้ยไอ้พวกเธอเดินอยู่บริเวณนี้หรือเปล่าวะ ถ้าเดินอยู่บริเวณนี้บอกหลวงพ่อได้เซ้งป่วย
ครับ
เซ้งป่วยคือความอันหงายอัน
ครับ
โยนสามครั้ง
อืม
เขาก็ เดินอยู่
อืม
ถึงสามครั้งถึงรู้ว่าเขาเดินอยู่
ครับ
ทุกอย่างสำเร็จที่ใจพระพุทธเจ้าตรัสเป็นพระพุทธพจน์บทพระบาลีว่ามโนบุพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายา ทุกอย่างสำเร็จที่ใจทุกอย่างมีใจเป็นธรรมมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่ ทุกอย่างสำเร็จที่ใจ แล้วอาตมาภาพโยมอธิษฐานอะไรได้อย่างใจนึก
อืม
บางคนเนี่ย เขามีทุกข์มีร้อนมาอาตมาก็ใช้เสียงเนี่ยโยนถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะอาตมาไม่มีจิตมีวิญญาณมีญาณสมาบัติอะไรรู้ถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าสำเร็จก็ขอให้เซ้งป่วย
อืม
ถ้าไม่สำเร็จก็ขอให้เชี่ยป่วยคือปั้มทั้งสองอันงานทั้งสองอัน
อืม
อาตมาภาพก็บอกกับศพไปวันนั้นว่าโยมภัยทำอย่างนี้นะ อาตมาก็อธิษฐานจิตเฮ้ยไอ้พวกเธอที่อยู่สุสานนะเปิดทิศเปิดทางช่วยเขาหน่อยวะ
อืม
สงสารมารดาเขาสงสารแม่เขา
อืม
เดี๋ยวลูกศพเขาลูกมันจะช้ำลูกมันจะเสียหายและจะตกไปนอนอยู่ก้นบึ้ง
แต่เขารู้เขารู้ใช่ไหมฮะว่าว่าลูกเขา
และ
จมน้ำเสีย
เสีย เสียแน่นอนเพราะมีคนเห็น
อ๋อรู้แน่ว่าเขาเขาเขาไม่คิดว่าจะมีปาฏิหาริย์ว่าจะเจอแบบเป็นๆอ๋อเขารู้ว่าเสียชีวิตแล้ว
อ๋อเจอไม่ได้แล้วเพราะมันต้องสามวันแล้ว มันเกิน มันเกินเจอแล้ว
เออแต่เขาอยากจะได้ให้ศพขึ้นมาเท่านั้นเอง
นะ ศพได้ศพขึ้นมาบำเพ็ญกุศล
อืม
หาโดยเรือเนี่ยสามสี่ลำห้าลำตะเวนเนี่ยตั้งแต่ตรงที่ตกไปยันก้นคลองไปยันบางกุทีไปยันปากอ่าวไม่เจอ
อืม
เพราะกลัวศพจะ โทรมหรือเสียหาย
อืม
และถ้าเกิดมันอิ่มตัวมากๆศพเนี่ยมันขึ้นเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็จะตกทรุดลงไปใต้น้ำและจะไม่ได้ศพเลยแต่จะเป็นจะเป็นธาตุกระโดกซี่โครงอยู่ใต้น้ำแล้วเป็นผีเฝ้าน้ำแล้วจะไม่ได้ศพขึ้นมาบำเพ็ญกุศล
อ๋อ มีคนบอกว่า มันสามวันแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองนั่นแหละ
ไอ้อย่างนี้อาตมาบอกไปข้างต้นแล้วไง
อ๋อ
มันเต็มที่สองวันขึ้น
อ๋อ
ถ้าตกน้ำคืนนี้พรุ่งนี้ขึ้นแล้ว
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดด้วยแรงของน้ำเนี่ยเต็มที่สามวัน
อ่าฮะ
ขึ้นแน่นอนยังไงก็ขึ้นแต่การขึ้นของคนศพเนี่ยมันอาถรรพ์อย่าง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยมันจะหงาย
อืม
ถ้าเป็นผู้หญิงจะคว่ำหน้า
อืมฮึ
คุณไปดูได้
อืม
ไม่มีผู้หญิงไหนนอนหงายเพราะตำราเขาบอกว่าผู้หญิงขี้อาย
อืม อืม
ผู้ชายชอบโชว์
อืมอืม
โชว์อะไรโชว์องคชาตไง
อืมอืม
หงายนอนหงาย
อืม
ผู้หญิงนี่จะคว่ำ
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
ผู้หญิงต้องนอนคว่ำผู้ชายนอนหงาย
อืม
ผู้หญิงผู้หญิงคว่ำผู้ชายหงายเอ้ยเดี๋ยว อ่าผู้หญิงคว่ำผู้ชายจะหงายไปดูศพทุกศพผู้ชายมันจะลอยหงาย
อืม อืม
เต็มที่ไม่ต้องแรงปาฏิหาริย์อะไรมันก็ขึ้นคุณ
อืม
มันก็ขึ้นแต่ทีนี้ว่ามันมีเหตุตรงที่ว่า
อืม มันขึ้นตรงไหนหาไม่เจอ
ไปขึ้นตรงไหนหาไม่เจอดันไปขึ้นใต้เทงใต้โป๊ะแล้วเทวดาใครจะไปเห็นถ้าไม่ใช่เทวดาจะไปมองเห็นได้ไง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
อาตมาก็ไม่รู้
อ๋อ
ก็บอกก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง
เปิด
เปิด
อืม
นะที่เปิดก็ยังไม่เจอนะแต่มีกลิ่นอยู่บริเวณนั้น
อืม อืม
ก็ตัดสินใจเอาบาดาลน้ำลงไปดำตรงนั้นแล้วไปเจอศพจริงๆอยู่ติดกับใต้เทงน้ำมันแรงดันอัดนะ
อืม
ไม่ต้องปาฏิหาริย์
ครับ
แต่ว่าเราอาศัยว่าเป็นศิษย์มีครู
อืม
ตำรับตำราที่เรียนรู้ไหว้ครูก่อนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตนแรงบันดาล
อืม
โดยเป็นแรงผลักนะเอาตำราที่ลงมาเนี่ย ตำราที่ลงมาเนี่ยขอให้เปิดทิศเปิดทางเจ้าที่เจ้าทางเปิดหูเปิดตาให้ญาติโยมได้เห็น
อืม
ถ้ามันเกินสี่วันไปแล้วเนี่ยศพมันอิ่มตัว
ครับ
แล้วมันจะเน่าเฟะ
อืม
ปลามันจะกัดบ้างตัวเงินตัวทองมันจะจิกไปบ้างวันนั้นตัวเงินตัวทองจิกไปแขนหลุดไปข้าง
โดนด้วย
โดน
อ๋อฮะฮะอ๋อ
แขนไม่สมบูรณ์แขนเกือบจะหายไปข้างหนึ่งนี่แหละ
อ๋อ
เป็นทุกตรงนี้แหละกลัวศพมันจะตกลงไปก้นน้ำ
อ๋อ
ก้นบึ้งก้นคลอง
ครับ
แล้วทีนี้จะหาไม่เจอเลยตอนนี้
หาไม่เจอแล้ว
หาไม่เจอแล้วให้มียานทิพย์ยังไงให้บาดาลน้ำลงไปยังไงก็ไม่เจอ
อ๋อ
ถ้ามันจะได้ก็ได้อยู่ภายสองสามวันเต็มที่มันลอยแน่นอน
เพราะ อืม เขาบอกนะฮะหลวงพ่อเจี๊ยบเนี่ย มีเหตุการณ์ติดติดกันสองสามเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณอะไรพวกเนี้ย
ครับ
อย่างเรื่องของ
น้องเฟิร์น
ของ น้องเฟิร์นพยาบาล
อ่าน้องเฟิร์น
นะจนมาถึงการ ให้ถามเรื่องศพ
อ่า
นะที่จมน้ำ
ดวงมันถูกอยู่กับผีอาตมาภาพเนี่ย
เออทำไมมันเป็นอย่างนั้นเหรอพระอาจารย์
<laughs> เพราะเพราะปัจจุบันก็อยู่กับผีอยู่แล้ว
ทำไมเป็นอย่างนั้น อ๋อฮะ
นอนอยู่ในป่าช้าอยู่แล้วเขาขอแรงอ่ะ
อ๋อ
ขอแรงอะไรแล้วแต่อาตมาภาพก็อธิษฐานขอว่าช่วยพ่อนะ
อ๋อ
ไอ้พวกเธอเนี่ยมันรักพ่อไหม
ครับ
กลัวพ่อไหม นับถือพ่อไหม
ครับ
ถ้ากลัวพ่อนับถือพ่อช่วยเป็นแรงบันดาลใจพ่อจะทำอะไรขอให้พ่อสำเร็จนะ
อืม
พ่อจะสร้างวัดสร้างวาก็ขอให้สำเร็จ
อืม
นะใครจะไปมาหาหาสู่พ่อเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องอาถรรพ์เร้นลับพวกเธอต้องช่วยพ่อนะเป็นกำลังใจพ่อนะอธิษฐานอย่างนี้
อืม
เหมือนคนสติแตกคุยคนบ้าคุยคุยเองเองพูดเองแต่เราอาศัยว่า
อืม อืม
เราบริวารอาตมาภาพเนี่ยไม่ได้คนเลี้ยงผีไม่แต่ว่าไปนั่งกรรมฐานแผ่เมตตา
อืม อืม
สวดมนต์เจริญภาวนาให้เขาพ้นทุกข์
อืม
อาตมาไม่เอาไม่เลี้ยงผีแต่อาตมาภาพปล่อยอย่างเดียวไม่ผูกไม่เรียนผูกเรียนกระทำเขาไม่เอา
อืม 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 ครับ
ส่งเสริมผลักดันให้เขาไปได้ดี
ครับ
ให้เขาทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองค้าขายดีโชคลาภดี